พิมพ์รับใส่ชื่อเล่นได้เลย
เร็ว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 
800รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นได้เลยจ้ะคุณแม่มาเลยจ้ะ มาช่วยกันแม่เร็วรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นให้หนูหน่อย
ปื้อเสร็จแล้วลูก
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นให้หนูหน่อยเร็ว
มีไหมมีไหม800ครับ800
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลย ใครที่กำลังคิดอยู่ไม่ต้องคิดนานจ้ะทุเรียนสวยทุกลูก และประกันเนื้อให้ทุกลูก นะจ๊ะ
ขอสองลูก
มา เท่าไหร่นะอะไรนะ
ขอสองลูกใหญ่ภูลอกค่ะ
ลูกนี้มีไหมอันนี้800นะจ๊ะ
พี่โอลิฟพี่โอลิฟขอ
ขอ 800ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
ขออันนี้ก่อนนะคะ800รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาให้หนูก่อนนะแล้วพี่เอาลิฟรอลูกต่อไป
มีใครรับไหมครับมีใครรับไหม
800มาเลยจ้า
800เท่านั้นนะ
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลย
พี่ฟ้าครับ
คุณ พี่อารีฉันไปไหนวันนี้ อ๋อหลานเขายังไม่นอน
4
3
2
อ๋อมีอย่างนี้
ก็บอสรถมา7 โมงมาการตั้งนาฬิกาปลุกตี 5 เพื่อ
ความ โอ้เขาเป็นหนุ่มแล้วต้องอาบน้ำอาบท่า
เขาไม่เหมือนใคร
ปลุกตี 5แล้วกดปิดแล้วหลับอีกทีตี 7 โมง
8 กิโล8 กิโล6
2606 ค่ะ
2606เอาไป2500ค่ะพี่โอลิฟจ๋า2606เอาไป2500 2ใบเทา5ใบแดง
2500เท่านั้นนะพี่นะ
2 ใบเทา5ใบแดง
อุ้ยพี่น้ำเขารับก่อนนะบอส
พี่น้ำเอาไปก่อนค่ะ
ให้พี่น้ำก่อนนะเดี๋ยวพี่โอลิฟรออีกนะ พี่โอลิฟอย่าเพิ่งไปไหนนะพี่โอลิฟรอก่อน
สองลูกนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนพี่โอลิฟเดี๋ยวหาให้แต่ลูกสวยมากเลยอะ
มีครับ 4
3
2
1
พี่โอลิฟรอแป๊บนะเดี๋ยวจัดให้นะ สวยแน่โอ้ย เห็นไหมเห็นไหมมีแต่สวยๆไม่ต้องห่วงเลยครับพี่นี่ของสวยมาแล้วโอ้โห
โอ้พี่โอลิฟ
พี่โอลิฟรอเลยครับรอเลย
อันนั้นว่าสวยแล้วเจออันนี้สวยกว่า
อันนี้เลือกให้เลยนะคะเนี่ย9 กิโล 4
9 กิโล 4 2830 ค่ะ
2830เอาไป2800ค่ะ
2800ครับ
ลดน้อยไปเอาไป2750พอ
2750
ลดไปอีก
พี่พิมพ์เขารับก่อนพี่โอลิฟอะ
ไปเอามา
ให้พี่โอลิฟก่อนแล้วกันเนาะหรือยังไง
พี่โอลิฟเอาไปก่อนแล้วพี่พิมพ์มาเอารหัสต่อไป
อ่ะพี่โอลิฟให้พี่โอลิฟนะครับเดี๋ยวพี่พิมพ์อย่าเพิ่งไปไหนนะ
พี่โอลิฟ
พี่โอลิฟที่ขายโตเกียวเปล่า อ่ะโอลิฟขายโตเกียวไง
ไม่ใช่ มา
โตเกียวนุ่มๆ
5
4
3
โตเกียวกรอบนุ่มๆ
2
1
ไม่รู้อะ พอเธอจะขายไม่ได้
อ่ะพี่พิมพ์รอนะ
สองลูกนี้ใหญ่มากนะ
มีคนเขาเขียนอะไรไม่รู้อ่ะ
อะไร
เขาเขียนอะไรไม่รู้อ่ะ
เขียนอะไร ใคร
สองวันนี้เท่าไหร่
8 โลครึ่งค่ะ
8 โลครึ่ง
2578ค่ะ
อะไรนะ
2578
2578เอาไป2500ค่ะ2ใบเทา5ใบแดง
2500นะพี่นะ2500 ครับ
2 ใบเทา5ใบแดง
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นนะ
2ใบเทา5ใบแดง
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
มารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะครับ
พี่พิมพ์ มาพี่พิมพ์
พี่พีมาไหมคะ2ใบเทา5ใบแดงลูกใหญ่มากสวยมาก
2500ครับ 2500
มาพี่พิมพ์สองลูกนี้คุ้มมากเลยพี่ คุ้มมาก
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้า
อีบ้า
พี่กำไรครับ
กูเหนื่อยว่ะกูขายของกูก็เหนื่อยเหนื่อยแล้วนะ
พี่กำไรครับรอแคปครับมา
ทำไมกูมีแฟนแต่ละคนทำไมมันไม่ทำไมกูมีแฟนแต่เหนื่อย
5
ปวดใจ
4
3
บางทีกูเข้าใจความรู้สึกน้ำฝนนะ
2
มัน
อะไรอ่ะ
แบบชอบแบบกินเด็กชอบ
ทำไมถึงเข้าบ้านหนูอีกแล้วอ่ะ
จริงๆ
โอ้โห
พี่แสงฟังไว้นะกินเด็ก
6 กิโล 6 กิโล1เพราะเคยบ่นเจ๊จ้อแบบนี้แหละอยู่ดีๆบินไปเลย6
1807 ค่ะ
กิโล1
6 โล 1มาแล้ว
1807
1807เอาไป1750ค่ะ
1750ครับ
1750ค่ะ
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นนะ1750พี่จ๋าเร็ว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 1750ครับสองลูกสวยๆครับพร้อมเดินทาง1750พร้อมเดินทาง
สองลูกสวยๆเลย ลูกกลมมากเลยนะคะลูกกลมมากเลยนะ
พี่กำไรครับโอ้โหพี่กำไร 2แล้วนะ
พี่กำไรอีกแล้วเหรอ พี่กำไรดีๆนะฟังพลาดีๆนะ
นี่มาพี่กำไรครับ
พี่กำไรฟังพลาดีแล้วใช่ไหม
แคปครับ5วิมา
5
4
3
2
1
พี่แววเอาสองลูกเนาะสวยๆเนาะ เดี๋ยวแพรรี่หาให้ หนึ่งลูกตุ้มกับหนึ่งลูกยาว ฟักทองหนึ่งลูกมะละกอหนึ่งลูกแล้วกันนะ แต่ว่าภูเขาเยอะ7 โล 2
2115ค่ะ
2115เอาไป2050
2050ครับ
2050
2050พี่รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ2050
พี่อะไรเมื่อกี้ไม่ได้อะพี่อะไร พี่อะไรนะ
พี่นุช
พี่โน้ตมาไหม
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นนะพี่ผมขอรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นให้ด้วยนะคะ
ผมถึงจะปิดให้นะ
2050นะ
เร็วนะเร็วนะพี่เร็ว
2 ใบเทา50นะ
2050เท่านั้นนะพี่นะเร็ว รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นจ้าพี่จ๋าเร็ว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 
พี่ขอชื่อเล่นด้วยนะจ๊ะ
พี่ที่พิมพ์รับผมขอชื่อเล่นหน่อยนะครับพี่เร็ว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 
2050นะพี่ฟังพาราดีๆเด้อ
สวยนะสองลูกสวยๆเลยนะ
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นได้เลยถ้ารับพี่ใส่ชื่อเล่นมาเลยจบ
มา
2050จ้ะแม่
2050ครับ
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยจ้าจบไปเลย
มีไหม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  2050เท่านั้นนะพี่นะเร็ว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 
มีไหมคะ2050จ้ะ
มีไหมมีไหม พี่เมื่อกี้ที่พิมพ์รับผมขอชื่อเล่นหน่อยได้ไหมครับ
ไม่เอาและนางช้านางไม่ต้องเอานะลูกเดียว ช้าอยู่นั่นนะ3 โล 1
967ค่ะ
967เอาไป900จ้ะ
900ครับ
900พอค่ะ
900พี่900พี่รับพิมพ์รับความชื่อเล่นกลมมาก
ลูกนี้กลมมากอันนี้ลูกฟักทองอันนี้ลูกฟักทอง
พี่ส้มโอครับ
ลูกฟักทองเลยค่ะลูกนี้
พี่ส้มโอได้ลูกฟักทองไปครับ
ลูกฟักทองกลมๆเลย
พี่ส้มโอรอแคปครับ5วิมา
5
4
3
2
อ่ะใครอยากได้มะละกอ เอามะละกอไปเลย
แต่สวยนะพี่นะภูใหญ่นะ
4 โล 3
1303
1303เอาไป1200
1200ครับ1200
1200
1200ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
พี่มุกมารหัสนี้ไหมจ๊ะพี่มุกจ๋า
ภูเขายาวนะคะอย่าดูถูกนะภูยาวมาก
สวยมากนะ
ภูยาวนะนี่ดูก่อนเห็นแบบนี้นะ
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ 1200เร็วเร็วเร็ว
ภูยาวนะ 1200จะรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลย
เร็ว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 
1200รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นจ้ะแม่มา เอาไปเถอะไปลูกนี้งามๆภูเยอะภูยาวค่ะรับประกันเลย
รีบซื้อนะร้านหยุด1วันนะพี่นะร้านหยุด1 วัน
1200 นะจ๊ะเดี๋ยวอยากกินพรุ่งนี้ไม่ได้นะจ๊ะแม่ค้าบอยู่เด้อ แม่ค้าสิไปกทมเด้อจ้าเด้อเด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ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 เด้อเด้อนางเด้อ
1200 พี่ 1200 เดือดังเดอเดออะไร 1200ครับ
มาเลยมีบอ
มีไหมมีไหม1200พี่จ๋ารับพิมพ์รับความชื่อเล่นครับ
มีไหมคะลูกมะละกอ ลูกสวยๆนี่
มีไหมไม่มี
มีไหมคะ
ไม่มีจะเปลี่ยนนะ
รวมเดินทางแล้วพี่1200เนี่ยรวมเดินทางแล้วรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยพี่ลูกยาวเชื่อเธอเอาไป
รวมหมดแล้ว
เชื่อแม่ค้าสิ ไม่เชื่อแม่ค้าจะเชื่อใคร1200จะแม่รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาให้หน่อยไป1ใบเทา2ใบแดงไป
เร็ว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 พี่เร็ว 1200
ขอนิดเดียวไป จบจบ
1200ครับ
ใช่1200รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาให้หน่อยไป อย่าไปกินก้านยาวอีกเลยพี่เอ้ยหมอนทองอย่างหมอนทองนี่โคตรอร่อยแล้วหมอนทองเป็นทุเรียนแบบกลางๆเนื้อกลิ่นไม่แรงเนื้อสวยหวานมันฉ่ำแล้วหมอนทองเนี่ยเชื่อเถอะ เชื่อเถอะครูจอยที่สอนหลังต้องรอค่ะพี่ถ้าพี่สั่งทุเรียนออนไลน์พี่ไม่สามารถสั่งทุเรียนสุกได้นะคะยกเว้นทุเรียนที่เขาแกะแล้วและส่งแบบที่ไม่มีเปลือกอันนั้นทานได้เลยแต่ถ้าเป็นทุเรียนลูกแบบนี้ไม่มีทุเรียนสุกขายนะคะเพราะว่า มันจะต้องขายทุเรียนแก่เท่านั้นแล้วก็ไปสุกที่ลูกค้านะคะเพราะถ้าร้านไหนที่ขายทุเรียนสุกแล้วส่งไปมันจะกลายเป็นทุเรียนเละทันทีนะคะ
ใช่ มัน ใช่แล้วครับ
แล้วเขาต้องขายทุเรียนแก่แต่ไปบ่มไม่นานไม่นานไม่นานบางทีก็ลูกค้าบางท่านได้ไป2วันทานได้เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะมีคำแนะนำติดหน้ากล่องให้นะคะให้ปฏิบัติตามคำแนะนำที่เราติดหน้ากล่องให้ทุกรหัสจะมีคำแผ่นคำแนะนำติดให้นะจ๊ะขอให้อ่านให้ละเอียดนะคะไม่กี่บรรทัด
ใช่แล้ว
จะได้กินทุเรียนแน่นอนเราจะมีวิธีการเช็คเนื้อขอกลมๆได้ค่ะแต่เนี้ยมันเนี่ยที่จริงเนี่ยลูกค้าก็คือแบบจะเอาแต่กลมๆแต่ว่าอันเนี้ยคือมัน5ภูเลยนะแต่ว่าภูเขายาวเขาเป็นแบบลูกยาวภูก็จะเยอะภูก็จะยาวตามลูกไปด้วยนะคะ
มีไหม ใช่ มัน ผมกล้ารับประกันว่าเนื้อเยอะ
เวลาปอกมาเนี่ยภูก็จะยาว ถ้ากลมมันก็จะเป็นป้อมๆภูมันก็จะเต็มจริงแต่มันจะภูมันจะไม่ยาวนะคะเนื้อจะไม่เยอะมันก็จะป้อมๆมีไหมคะ1200มีไหมคะ
ปลายทางยังไม่มีนะพี่นะ
ลูกนี้1200นะจ๊ะรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นได้เลยมีไหมคะ
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นครับพี่เร็วเร็วเร็ว
ภูใหญ่นะภูใหญ่นะภูใหญ่นะคะ
พี่ติ๊กครับ
พี่ติ๊กขอบคุณค่ะเพราะว่าไม่งั้นหนูจะต้องเอาลูกนี้ลงหนูไม่อยากเอาลงเพราะว่ามันสวยอยู่
พี่ปิ๊กมาทุกวันเลย
ไป
พี่ติ๊กพี่ติ๊ก
ไม่แต่มันมีหลายติ๊กนะช่องเนี้ย
5
4
3
2
ไป
ปลายทางยังไม่มีเลยพี่ปลายทางไม่ได้จริงๆครับปลายทางไม่ได้จริงๆ
ทางยังไม่มีนะคะ 3 โล 7ค่ะปลายทางไม่มีนะแม่นะ3 โล 7ค่ะ
1135ค่ะ
1135เอาไป1100ค่ะ
1100ครับ รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเร็ว
1135 เอาไป1100ค่ะรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นนะจ๊ะแม่ ภูเยอะนะจ๊ะ
พี่หาดครับ
พี่อะไรนะคะ
พี่หาด
พี่หาดแม่ไม่มีนะคะพี่แม่รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นนะจ๊ะเนี่ยแล้วแม่ก็แคปแล้วเข้าบ้านนะจ๊ะตามบ้านเลยตามชื่อบ้านเลย
4
กดตรงคำว่าเพิ่มเพื่อนค้นหาตรง
2
ID นะจ๊ะอย่า
ขอแบบ2ลูกค่ะ
ขอแบบ2ลูกได้ค่ะเดี๋ยวจัดแบบ2ลูกสวยที่สุดให้เลย
เดี๋ยวเราสักครู่นะนี่2ลูกกลมๆมาแล้ว รอเลยครับพี่ที่ขอไว้รอเลยนะ
ภูเยอะภู อวบมากอวบอึม6 โล 3จ้ะแม่
1863
1863มาไป1800ค่ะ
1800รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ1800นะพี่นะเร็ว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 
กินนี่ไหมให้ชิ้นหนึ่งเอาไหมนี่
ขอชื่อเล่นด้วยครับอ่ะพี่
แซนด์วิช เอาไหมชิ้นหนึ่งนี่
ชื่ออะไรอ่ะ
มองนี่มองป้าที่
พี่มะละปาง
เอาไหมอร่อยนะ
พี่มะละปางที่ขอไว้จะบอกว่าชื่อพี่แมวเล้าก็ยังไงอยู่
นั่นงั้นให้น้องปอนะ
พี่มะละปางพี่มะละปาง
เอาป้าให้น้องปอแล้วนะ อร่อยนะนี่
4
เอามาเอา
2
ชิ้นหนึ่งอร่อยลองชิม
2ลูกสวยๆนะพี่นะ
อ่ะน้องปอกินลูก น้องปันไม่เอาน้องปออ่ะ เดี๋ยวก็ชีส
เขาตัดมึงออกจากกองมรดกเลยนะ
นี่หนึ่งลูกไปแล้วกันมา หนึ่งลูกหนึ่งลูก
โอเค2 ลูกนะ
คนเขาหัวอกเดียวกันเขาจะอยู่ด้วยกัน
3 โล 9
3 โล 9 1191ค่ะ
อะไรนะ
1191 ค่ะ
1191
1191เอาไป1100พอ
1100ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่น1100 1100พี่เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวหลานสะดุด
1100พี่ขอชื่อเล่นด้วยครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นนะ <coughs> รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นนะจะไอพี่เจนครับ พี่เจนพี่เจน พี่เจนรอแคปครับมา
5
4
3
2
1พี่ฟอร์ดมีอะไรให้น้องปอกิน
3 โล 4
มีเอาไหม
3 โล 4 1051ค่ะ
1051เอาไป1000
1000ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
หนึ่งใบเทา กินเหมือนฟันเลยนะหนึ่งใบเทา
หนึ่งใบเทา
ช่วงนี้เขายากจน
เร็วนะพี่นะพี่แอมครับ
หนึ่งใบเทานะ
พี่แอมพี่แอม พี่แอมรอแคปครับ5 วินะมา
5
4
3
มีคนบอกว่าหล่อจัง
2
1
ยังไม่มีเมียนะครับสนใจ inbox มาได้
เต็มอ่ะ
ยังไม่มีเมียนะครับ
เอานี่อะไรล่ะ
หัว
ฮะ <laughs> ยังไม่มีเมียนะทักมาเลย
แพรรี่ของ
4 โล2 โล 9ค่ะ
2 กิโล 9 911ค่ะ
อะไรนะ
911ค่ะ
911เอาไป900
900ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ900พี่วาวครับ
900 ค่ะพี่วาวมาค่ะ
พี่วาวรอแคปเลยมา
มีแซนด์วิชนะ
5
4
ใครอยากกินแซนด์วิชบ้าง
2
เอาไหม เนี่ยเหลือชิ้นนึงเอาป่ะมาเอาอ่ะ อร่อย
อันปันไม่ต้องกลัว
อ่ะมาเอา
อ๋อเมื่อกี้ยังแบบอยากกินน้ำอยู่ก็เลยยังไม่
มาทางนี้นี่อ่ะ
แล้วดูรองเท้าขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่าด้วยขอบคุณค่าด้วย
เออ
รองเท้าฟ้าข้างชมพูข้าง
ต้องเอาขนมพะเลาะก่อนเอาขนม2 กิโล 4
ชุดเซ็ต
771ค่ะ
771เอาไป750
ชุดเซ็ตอ่ะ
อะไร
750ครับ
ก็เสื้อชมพูกางเกงฟ้ารองเท้าเข้าฟ้าข้างชมพูข้าง
พี่ไผ่ครับ
พี่ไผ่ค่ะ
บอกแล้วอยู่ป้าปอเยอะ
คือแบบใส่คู่ไหนไม่ได้ก็ใส่ข้างไหนได้ก็
พี่ไผ่ครับแคปครับมา
5
4
3
2
1
4 โล 1
1247ค่ะ
ฮะ
1247
1247เอาไป1200ค่ะ
1200ครับ
1200
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นพี่เร็วเร็วเร็ว1200ครับ มีไหมมีไหม1200นะ
มา
อย่าเพิ่งทะเลาะกันค่ะทุกคนค่ะ
1200ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
1200นะคะแม่รับพิมพ์รับได้เลยลูกสวยนี่ ยาวๆเลยไป1200รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยค่ะ
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นครับ
อ๋อพี่ชุดซีพอนี่เขาก็อยู่ในไลฟ์ตลอด
จ้า
2-3 วันทานได้นะแม่นะ แต่เรามีคำแนะนำติดหน้ากล่องให้วิธีเช็คเนื้อทุเรียนนะคะ
1200นะพี่นะใครรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
มาค่ะมาค่ะอยากขาย
1200จ้าพี่จ๋า1200เท่านั้นนะหนึ่งลูกสวยๆ
1200 รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นได้เลยแม่มา
มีไหมมีไหม
มีไหมคะ รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นได้เลยหมุนให้ดูลูกนี้ภูเยอะนะคะ1 2 3 4 5 6
กลมบ้องเลยอ่ะ
ประมาณ
สี่ภู 2 เมตร
4 ภู 4ภู2เม็ดนะคะอันนี้คุ้มนะ4ภู2เม็ดนะคะลูกนี้4ภูใหญ่กับ2เม็ดเล็ก
รับไหมรับไหม
4 ภู2 เม็ดค่ะแม่รับพิมพ์รับได้เลยเท่ากับ6 ไป
รับพิมพ์รับ
เท่ากับ6นะคะลูกนี้เท่ากับ6นะ ขายของหมดมาเที่ยวน่านไหมเดี๋ยวไปค่ะพี่เดี๋ยวไป1200ค่ะ
สวย
แต่ว่าไปคนเดียวนะคะ
เพราะว่ายังไม่กลับจากต่าง
ใช่เดี๋ยวเราไปตอนที่นางไปเราก็ผัดกันนางไปอเมริกาเราก็ไปน่านชิวๆ1200ค่ะนั่งเอาผัดไปคนเดียวฉ่ำๆ
ใช่
1200
1200ตามภาษา
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
ตามภาษาอะไร
1200
ตามภาษาอะไร
1200จ้า
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ1200พี่จ๋าเร็ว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 
มีไหมคะ
อยากได้หัวทอง
มีไหมมีไหมแม่อ่ะไม่มีผ่านนะ
เร็วเร็วเร็ว ไม่มีผ่านนะ
ไม่มีผ่านสงขลา3-4 วันถึงจ้ะ
เปลี่ยนนะพี่นะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนนะ
เอาลูกเล็กหน่อยไหมอ่ะ
อ่ะไป
2 กิโล 6
827ค่ะ
827เอาไป800ค่ะ
800 800
800ค่ะ
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ 800
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นได้เลยนะคะ800ค่ะ
เร็ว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 
สนใจรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยแม่เร็ว
800 พี่ก๊อฟครับ
พี่ก๊อฟไป
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
แคปแล้วเข้าบ้านเลยนะจ๊ะ
อันเล็กไม่ได้บอก ปาน
ใครให้ขนมปานใครให้ ใครให้หนม
บอกสิ
5
4
3
ใครให้
2
1
<laughs> ดูทำหน้า2 โล 9
911ค่ะ
911เอาไป900
900ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นหนึ่งลูก
หนีเดี๋ยวขนมหล่นเดี๋ยวนมหลานหล่น
900 900
นั่น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ
ใครแก้ล้งใครแกล้งบอกป้าเดี๋ยวป้าตีใครแกล้ง
ยใครทำ <laughs> ไม่มีไม่มี
900 จ้ะพี่ 900ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
900 900ไม่มีกบลูก
มีไหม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 
ฝนไม่ตกฮะ ลูกนี้กลมมากนะคะ
900 เออกลมๆเลยพี่จ๋า
900 900จ้า
มีไหมมีไหมมีไหม
ว้าว
พี่เป้ครับ
90 พี่อะไรนะ
พี่เป้
พี่เป้มาค่ะลูกกลมๆนะคะ พี่เป้มา ลูกต่อไปจ้า
5
4
3
2
1
หนึ่งลูกงามๆ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
3 โล 4ค่ะ
1051ค่ะ
1051เอาไป1000ค่ะหนึ่งใบเทาจ้า
1000ครับพี่ตั๊ก
หนึ่งใบเทานะคะพี่ตาขาหนึ่งใบเทานะลูกกลมนะ
พี่ตั๊กคนนี้เขา F ของเราบ่อยมากแล้วเขาก็รีวิวให้เราไง
เหรอ พี่ตั๊กเนี่ยนะ
ใช่จำได้ 5
พี่ตั๊กช็อปเนี่ยนะ
ใช่ 4
โอเคเดี๋ยวเข้าไปดู
3
2
2 1แล้วเขาก็ตอบกลับ คนมาคอมเมนต์ไม่ดีไม่ดีให้เราด้วย
อ๋อ
น่ารักว่ะ
เป็นลูกค้า VIP นะ
แกแฟนคลับเยอะ เจะปอหนักเลย
เจ้าแม่ TikTok
2 โล 9ค่ะ
911ค่ะ
911เอาไป850ค่ะ
850ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
850ค่ะ850
เร็วนะเร็วนะ850จ้าพี่จ๋าเร็วเร็วเร็ว
ขนมปังมันชิ้นใหญ่อะเนาะมันงับได้นิดเดียวเนาะ <laughs> มันใหญ่ไปอะเนาะ
850จะ 850
850 ค่ะ
มีไหมมีไหม
รวมเดินทางแล้วนะคะรวมเดินทางแล้วนะคะไม่มีบวกเพิ่มแล้วนะแม่
รวมด้วยครับ
พี่เก๋มาลูกนี้มา850ไปรวมเดินแล้ว รวมเดินทางแล้วอ๋อพี่คนนี้เหรอ่
ใช
ก็ไปเยอะมากเลยนะ
ที่เจ๊ปอส่งให้ล่าสุดเลย
850ค่ะ แม่มีไหมจ้า850รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาหน่อยจ้า
มีไหมมีไหมครับมีไหม
มาเลย
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นให้หน่อยนะพี่กรอบครับ
พี่ก๊อฟอีกแล้ว
พี่ก๊อฟรอแคปครับ5 วินะมา
5
4
3
2
1แล้วก็มีคนบอกว่าพี่ตั๊กไปเอฟฝั่งนี้
โอ้ยอมแล้ว
3 โล 1ค่ะ
967ค่ะ
967เอาไป900ค่ะ
900 900
พี่ขอชื่อเล่นด้วยนะจ๊ะ
900 ค่ะรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นได้เลยค่ะ900รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยค่ะ
เร็ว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  หนึ่งลูกสวยๆนะพี่นะเร็ว900 ครับ
900 นะคะ ดูภูก่อนภูเต็มอยู่นะ
เห็นไหมภูสวยๆเลย
900รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นให้แม่ค้าหน่อยเร็ว
เร็ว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 
พี่ชัยกรเอาไหมถ้าเอารับใส่ชื่อเล่นด้วย900นะคะลูกนี้รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยจ้า
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นจ้าพี่เร็วเร็วเร็ว900เท่านั้นนะพี่นะ มีใครรับไหมครับมีไหม
แต่ละคน900รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นจ้า มีไหมคะ
มีไหมครับมีไหมครับ900เท่านั้นนะพี่นะเร็ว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 
มีไหมคะมีไหมจ๊ะ900นะจ๊ะหนึ่งใบเทามีทอน ลูกสวย หมอนทองพรีเมียมเกรด A นะคะพร้อมเดินทาง900จ้า900จ้า
พี่วันครับ
พี่อะไรนะคะ
พี่วัน
พี่วานเตรียมแคปจ้า
5
4
3
2
1
กำลังอร่อยอยู่กำลังอร่อยอยู่ กำลังอร่อยกับขนมปังอยู่
โอ้ยคมมากเลยอ่ะ
2.9 โลค่ะ
911ค่ะ
911เอาไป900อร่อยจริง confirm ขอบคุณค่ะ900จะรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นนะคะ
พี่จ๋า900เท่านั้นนะพี่เร็วเร็วเร็วพี่จอยครับ
900
พี่จอย
พี่จอยมาเลยค่ะ แคบ
แคปครับมา
5
4
3
2
1
มีคนบอกให้ขายไม้ตีทุเรียนด้วย
นี่หนึ่งลูกอีกแล้ว
2 กิโล 6
827ค่ะ
827เอาไป750
750ครับ
750ค่ะ750
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นนะ750 750ครับพี่เร็ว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 
750 ค่ะพี่อะไรนะคะ
พี่ต๊อปครับ พี่ต๊อป
พี่ต๊อปค่ะ
แสงทำอะไร
ฟ้องหมดเว้ยฟ้องเว้ยขี้ฟ้องเว้ย
4
3
2
เด็กขี้ฟ้องเว้ย
พี่เมย์จ๋ามารหัสนี้นะจ๊ะพี่เมย์
3 กิโล 9
3 กิโล 9 1191
ฮะ
1191
1191เอาไป 1100
พี่มิวมารหัสนี้จ้า
1100ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นพี่1100 พี่ออยครับ
11ศูนย์ไม่เล็กจ้า 1100
พี่ออยพี่ออย
เพิ่งซื้อมาจ้ะ ต้องตื่นก่อน
5
4
3
2
1
ลูกเล็กกลมๆ3 กิโล 7
3 กิโล 7 1135
1135ไป1100ค่ะลูกกลมๆเลย
1100จ้าพี่จ๋าหนึ่งลูกสวยๆครับ 1100
กทม 1 ถึง 2 วันของถึงแล้วนะคะถึงเร็วค่ะ
ขอสองลูกหน่อยจ้า
ได้ค่ะลูกนี้ก่อนสวยมาก
1100พี่นี่กลมๆเลยเห็นไหม
ลูกนี้สวยมากเลยอะลูกนี้สวยมากเลยใครจัดหน่อยเร็ว
เห็นไหมเห็นไหม อ่ะเร็ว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 
ลูกนี้สวยมากกลมมาก
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นนะพี่นะเร็ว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  พี่เป้ครับ
1100 พี่อะไร
พี่เป้ค่ะ
พี่เป้
พี่เป้มา2ลูกเหรอ
ใช
ใคร่จะเอา
พี่ไม่แคร์อะไรสักอย่างเลย5
4
3
2
1
เดี๋ยวมีแบบไม่ใหญ่มากเอาไหม
นี่ไงพี่สองลูกครับพี่ที่ขอไว้มาเลยนะ
แต่แบบไม่ใหญ่มากนะ
เนี่ยลูกไม่ใหญ่มากกำลังทานครับ
พี่ช่างมันฉันไม่แคร์ค่ะ
4 โลครึ่ง
1359ค่ะ
1359ไป1300
1300ครับ พี่ ชื่อพี่อะไรพี่
พี่ชา
ชา ต้อง
พอช้างสระอายังอ่านไม่ออก
เอาให้ชัวร์ไง
ทุเรียนอร่อยมากค่ะจากนครศรีธรรมราช
4
3
2
1
ทุกคนคิดดูดิขนาดพี่เขาอยู่นค
ชื่อพี่ซาเหรอ
แต่พี่โอเว่นแก
รศรีเขายังสั่งทุเรียนดิฉันไปทานอ่ะ3 โลพอดี
939ค่ะ
939ไป 900
ขอสวยๆ2ลูกค่ะ
900ครับ
900จ้า
900นะพี่นะ900 1ลูกนี้900พี่กลมๆเลยครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับพี่เร็ว เร็วเร็วเร็วรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นจ้า พร้อมเดินทางนะ900เท่านั้นนะพี่หนึ่งลูกสวยๆอ่ะ
เอาไป 2 ลูกไหมถ้าสวยๆไป
2ลูกแล้วนะเป
เนี่ย2 ลูกนี้สวยเลยกำลังกินพอดีทาน
ลี่ยนนะเปลี่ยนเป็น 2ลูกนะพี่นะ
5 กิโลครึ่งน้ำฝน
1639ค่ะ
1639ไป1600
1600อ่ะพี่ชารับอีกแล้วครับ
2 ลูกไป
ใช่เหรอ
ใช่
ขอเมาส์อีกนิดก็
ทำไมอ่ะ
ขนาดปอกช้ายังอร่อยไม่ขม
เห็นปะล่ะ
5
ไม่ขมจ้าเพราะว่าทุเรียนเรา
4 2
3 1
มันเลิศ มันเป็นทุเรียน number one เกรด A number one
โอ้ พี่ชา2รหัสแล้วว่า
พี่ก็ขอชื่อเล่นด้วยนะขอชื่อเล่นด้วยนะครับ
5 กิโล9
1751ค่ะ
1751เอาไป1700
1700ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นนะ 1700
พอเดี๋ยวมาเข้าไลฟ์แทนแป๊บนึง
ไปอันนี้แมลงเหรอ
จะไปเข้าห้องน้ำ
พี่รับอีกพี่ชารับอีกแล้วครับ
พี่ชะ
พี่ชา3รหัสแล้วว่า
เฮ้ยเขาเข้าบ้านมั้งยังเนี่ย โอเคโอ้ใจหาย
พี่ชาเข้าบ้านด้วยนะ
พี่ชาอย่าว่ากันนะเพราะว่าพวกหนูโดนจน เจ็บมาเยอะโดนจนหลอนหมดแล้วค่ะ5
4
ทุเรียนสวยหมดค่ะเพราะว่า
2
1
เป็นเกรด A ส่งออกค่ะ
ขอบคุณพี่ชานะครับโอ้โห
ไม่สวยไม่ขายหรอกจ้า
พี่ชาเอาอีกไหมเนี่ย
ไม่มีนะจ๊ะเอาขออีกสัก2รหัสเดี๋ยวแม่ค้าขอสลับให้พ่อค้าเข้าแป๊บหนึ่ง6 โล 2ค่ะ
1835ค่ะ
1835ไป1800ค่ะ
1800ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นนะ
1800จ้ะแม่
อ่ะพี่ชามาเร็ว
เนี่ยใครอยากได้2ลูกสวยๆจ้า1800นะจ๊ะ
มาเลยมาเลยทุกคนมา
1800 พี่แอนครับ
พี่แอ
พี่แอร์
นเธอแป๊บนึงเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
พี่แอนรอแคปครับมา
มา สวัสดีครับ
5
4
3
2
1
ไปเอากี่ลูกดี
ลูกเดียวก่อน
ลูกเดียวก่อนเลยประเดิม
ลูกใหญ่ก็ลูกนึงลูกเล็กก็สองลูก
นี่เลยมาเลยฮะอันนี้4
พอ
กิโลครับ4 กิโล
พี่ปอ
1219ค่ะ
1219ครับ1219เอาไปเท่าไหร่ดีพี่ฝน เอาไป
นั่นแหละ
1150ครับเอาไป1150เลย
1150ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่น1150พี่ปาทูครับ
มา พี่ปาทูนะครับพี่ปาทูโอ้ยสุดยอดเลยของานไวงานไวเลยนะครับ
งานไวนะหนึ่งลูกงานไวนะมา
5
4
3
2
1
นี่ไปต่อเลยนี่เลยลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ
เอาไปทำ
4 โล 1ครับ
อุ้ยกดผิดอะ
1247ค่ะ
เดี๋ยวไปเชิญใครเขาไม่รู้
1 2 อ้าวทำยังไงอะทีนี้
เดี๋ยวทำไง ทำไง ทำไง